ครับผมไกรสรแก้วนุกูลครับ ลูกชายคุณมานพแก้วนุกูล ครับปัจจุบัน ทำสวนมะม่วงอยู่ ที่พนมสารคาม แล้วที่สระแก้วก็อำเภอวังสมบูรณ์กับวังน้ำเย็นฮะแล้วก็เขตสอยดาวกับโป่งน้ำร้อนที่จันทบุรี พื้นที่รวมกันก็ประมาณ 2,000 ไร่ครับ ครับ ปัจจุบันนี้ก็ ดูแลมีน้องชายดูแลเรื่องการตลาด ที่ทำส่งเกาหลีฮะปัจจุบันก็ผลผลิตส่งไปที่ญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็รัสเซีย ครับส่วนในประเทศก็จะมีจำหน่ายเป็นของฝากครับมะม่วงกองที่ค้าที่ฉะเชิงเทราอะฮะก็จะมีส่วนหนึ่งขึ้นห้างที่พารากอนบ้าง แล้วบางส่วนที่เหลือก็จะส่งที่พัทยาบ้าง แต่ช่วงในฤดูก็จะส่งเข้าโรงงานแปรรูปโรงงานแช่แข็งบ้างครับ ปัจจุบันสวนมีการวางแผนการผลิต มะม่วงออกมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาจนถึงเดือนพฤษภาคมอะการใช้หมุนเวียนพื้นที่ ทำออกมาให้ต่อ เนื่องกัน ไม่ให้ออกมาพร้อมกันฮะจะ การจัดการแต่ละพื้นที่แต่ละโซนก็จะ ให้มีความต่อเนื่องกันให้มีเก็บเกือบทุกวันเกือบตลอดครับ ระยะเวลา 7 เดือน การจัดการมะม่วงสำคัญที่สุดคือการใช้แรงงานนะการแรงงาน ต้องค่อนข้างมีคุณภาพ และก็เข้าใจกับการดูแลมะม่วงฮะ ส่วนใหญ่ คนงานเราก็จะอยู่กันประจำเป็นครอบครัว อยู่ในสวนอยู่แล้วฮะการดูแลเนี่ยก็เขาจะ ใช้คือคนที่ทำกับมะม่วงมาตลอด ครับ การรักษาคุณภาพของสวนแก้วนุกูลฮะ ผมดูแลต่อจากคุณพ่อมาก็คือหนึ่งเลยการ ใส่ใจเรื่องความหวาน สองเลยการอยู่มะม่วงที่จะอยู่ทน การเก็บการจัดการตรงนี้เรา มีการบันทึก การผลิตไว้ฮะ คือการควบคุมคุณภาพทั้งหมดเรื่องการจัดการใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยเราจะเน้นเรื่องความหวาน ครับและการที่อยู่ทนเป็นหลักครับ ครับพอดีผม คุณพ่อทำอาชีพทำสวนมะม่วงมาตลอดฮะผมโตมากับสวนครับ ก็อยู่มาได้ทำแล้วก็ใจก็รักสวนมะม่วงฮะถ้าอาชีพทำสวนมะม่วงถ้าใจไม่รักทำไม่ได้ครับ ครับอย่างน้องชายก็จะดูแลเรื่องการจัดการเรื่องขาย อันนี้ก็เป็น การในการจัดการมะม่วงเป็นครอบครัวมะม่วงนะฮะ